ในปี สองพันแปด โจเซ่ มูรินโญ่ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมอินเตอร์มิลาน และในปีที่เขาเดบิวต์นั้นเขาก้าวขึ้นมาได้แชมป์สกูเดโตและซูเปอร์โคปาอิตาเลียได้ในทันที ถือเป็นการเปิดตัวที่ร้อนแรงอย่างมากเมื่อเทียบกับซีซั่นแรกของเมเนเจอร์ทั่วๆไป แต่ในซีซั่นถัดมาต่างหากที่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์อย่างแท้จริง เพราะมูรินโญ่ได้พาทีมอินเตอร์มิลานนั้นคว้าทริปเปิลแชมป์ไปได้อย่างยิ่งใหญ่ และเป็นทีมอิตาลีทีมแรกที่สามารถทำสิ่งนี้ได้ และกลายเป็นอีกหนึ่งทีมในตำนานแห่งโลกฟุตบอลอย่างแท้จริง และเราจะค่อยๆมาทำความรู้จักทีมทีมนี้ไปด้วยกันกับ Off The Ball ก่อนอื่นเลยเราจะมาดูกันที่การซื้อขายของทีมกันก่อน พวกเขาเสียนักเตะชื่อดังออกไปหลายคนจากทั้งการขายและการแขวนสตั๊ด ยกตัวอย่างเช่นอิบราฮิโมวิช แม็กซ์เวลล์ โบนูชี วิเอรา เครสโป และฟิโก แต่ในตลาดขาเข้าก็ได้นำเข้าผู้เล่นฝีเท้าดีหลายคนเข้ามา อย่างมิลิโต เอโต ชไนเดอร์ มอตตา ลูซิโอ และแพนเดฟ โดยฟอร์เมชันการยืนตำแหน่งของทีมนั้นสามารถแบ่งออกไปได้สองแบบหลักๆ ทีมงูใหญ่มักจะยืนแบบ สี่ สี่ สอง Diamond ซะมากกว่าครึ่งของจำนวนเกมทั้งหมด แต่ในอีกรูปแบบที่ใช้มากซะเป็นลำดับสองก็จะเป็นการยืนแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นั่นเอง และเราจะเริ่มเจาะลึกถึงแผน สี่ สี่ สอง Diamond กันก่อน ส่วนมากหน้าตาของผู้เล่นจะเป็นประมาณนี้ โดยโกจะเป็นจูเลโอเซซ่าประจำตำแหน่ง เมื่ออยู่ในช่วง Build Up เกม เมื่อมีการเล่นบอลจากกองหลัง ลูซิโอและซามูเอลจะเป็นกองหลังสไตล์ traditional ดั้งเดิมที่ทำทุกอย่าง simple และจ่ายบอลสั้นๆ ง่ายๆ แบบไม่หวือหวา การที่จะทำให้ทีมมีการ progressive บอลขึ้นไปข้างหน้าได้นั้น จึงต้องอาศัยกองกลางเป็นปัจจัยสำคัญในการเข้ามาเป็นส่วนร่วมตรงนี้ ซึ่งแคมเบโซกับเตียโกมอตตาจึงเข้ามาเป็นออปชันในการขึ้นบอล โดยทั้งคู่มีค่าเฉลี่ยผ่านบอลต่อเกมมากพอๆกัน โดยแคมเบโซนั้นจะเป็นคนที่ลงมายืนต่ำกว่า ในบางครั้งที่คู่แข่งเข้ามา press ใส่ มอตตาก็จะเป็นออปชันเพิ่มที่จะเข้ามาเป็นคนรับบอลและจ่ายบอลต่อนั่นเอง ในขณะเดียวกันทีมก็ยังมีผู้เล่นแบบสแตนโควิชซึ่งมีความ aggressive และเป็นคนที่วิ่งผลักดันเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้กับทีม ถึงเขาจะมีบทบาทดั้งเดิมในการเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก แต่เขาก็มีความอเนกประสงค์มากพอในหลาย ๆ บทบาท อย่างเช่นการเป็นตัว box to box ให้กับทีม เวสลีย์ สไนเดอร์นั้นถือเป็นตัวศูนย์กลางของทีมอยู่ประมาณหนึ่ง เพราะเขาได้รับอิสระในการเล่นอยู่พอสมควร ฟอร์มของเขาดีมากๆในปีนั้นจนหลายๆคนรู้สึกเสียดาย ที่เขาไม่สามารถคว้ารางวัลบัลลงดอร์มาได้ โดยในปีนั้นรางวัลไปตกอยู่ที่ลีโอเนลเมสซี่นั่นเอง ในแมตช์ที่ผู้เล่นแดนกลางของอินเตอร์นั้นถูก overload ใส่ ชไนเดอร์เองก็สามารถที่จะถอยลงมาเพิ่มจำนวนเพื่อสู้กับฝั่งคู่แข่งได้ นอกจากนี้เขาเป็นผู้เล่นที่มีค่าเฉลี่ยการจ่ายบอลต่อเกมเป็นลำดับต้นๆของทีมอีกด้วย แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเขาต่อทีมได้อย่างชัดเจน และเมื่อทีมสามารถเข้าสู่พื้นที่ Final Third ได้ พวกเขาก็มีวิธีการเข้าทำในหลากหลายรูปแบบ ที่ฝั่งขวามีแบ็กอย่างไมคอน ในช่วง peak ของเขานั้นสามารถเป็นหนึ่งในแบ็กขวาที่ดีที่สุดของโลกได้เลยทีเดียว ความสุดยอดของเขาก็คือการมีเซนส์ในเกมรุกที่ยอดเยี่ยมนั่นเอง ในพื้นที่ลึกไมคอนมักจะเป็นตัวรับบอลต่อจากกองกลางอยู่บ่อยครั้ง ในเวลาที่พื้นที่กลางสนามนั้นเกิดการติดขัด การจ่ายบอลที่ดีของเขาสามารถจ่ายไปให้กับชไนเดอร์หรือเหล่าตัวรุกของทีมได้โดยตรง และจุดแข็งที่สุดของแบ็คขวาชาวบราซิลคนนี้ก็คือการเลี้ยงบอลตะลุยขึ้นไปข้างหน้าทางริมเส้น เพื่อเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษนั่นเอง โดยเจ้าตัวทำไปถึง สิบเอ็ด แอสซิสต์ในลีกอิตาลี จะเห็นได้ว่าที่ฝั่งขวานั้นมีเกมบุกที่ productive พอสมควร แต่ในฝั่งซ้ายเองก็มีความอันตรายอยู่เช่นกัน โดยซาเนตินั้นจะอยู่ที่ตรงตำแหน่งแบ็กซ้ายและชอบอยู่ในพื้นที่ต่ำ แต่ก็มีอิสระที่จะขึ้นมาช่วยเกมรุกได้ ในพื้นที่สูงมิลิโตจะประจำการอยู่ที่กองหน้าฝั่งซ้ายและเอโตอยู่ฝั่งขวา บ่อยครั้งมิลิโตจะขยับออกมาด้านข้างเพื่อ overload เกมริมเส้นฝั่งซ้าย และเอโตเนี่ยจะขยับเข้ามาตรงกลางมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีมาริโอบาโลเตลลี่ที่เป็นตัวหมุนเวียนสำคัญอีกคนที่จะเข้ามาสร้างความอันตรายในตำแหน่งแนวรุกได้อีกด้วย การจู่โจมจากพื้นที่กลางสนามนั้นถือเป็นบริเวณที่สามารถสร้างสรรค์ประตูได้มากที่สุดของทีม ชไนเดอร์นั้นรับบทบาทมิดฟิลด์ตัวรุก เมื่อเขาได้รับบอลบริเวณตรงนี้ มิลิโตและเอโต้นั้นมักจะมองหาพื้นที่และจังหวะเพื่อวิ่งเข้าไปทะลุทำประตู และในบางครั้งพวกเขามักจะเคลื่อนที่ฉีกออกจากกันเพื่อถ่างตัวประกบออก ก่อนที่จะสร้างสรรค์ movement ที่ยอดเยี่ยมในการเข้าไปในกรอบเขตโทษ แต่ถ้าฝั่งคู่แข่งยังสามารถประกบได้อยู่ ชไนเดอร์เองก็กล้าที่จะเลี้ยงบอลเข้าไปเพื่อหาพื้นที่ยิงไกลเพื่อทำประตูได้อีกเช่นกัน และอีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดเลยก็ไม่ได้ก็คือการเล่นเกมรับของมูรินโญ่ทีมนี้ ในยุคสมัยนั้นทีมส่วนมากในซีเรียอามักจะชอบโจมตีจากบริเวณกลางสนาม ฉะนั้นการยืนเป็น diamond ตรงกลางนั้นมีประสิทธิภาพพอสมควรในการป้องกันจากตรงนี้ และเมื่อเป็นอย่างนั้นมันก็เหมือนเป็นการบังคับให้กับคู่แข่งเนี่ยต้องโจมตีจากด้านกว้างแทน และทีมงูใหญ่เองก็สามารถไว้ใจในตัวลูซิโอและซามูเอลในการจัดการลูกกลางอากาศจากการ cross บอลเข้ามาได้เสมอ
In Inter, I had my best team in a defensive low block, where people like Materazzi, Samuel, Lucio, Cordoba, in a low block, you can be there five hours and you don't concede, you don't concede a goal.
และนั่นส่งผลให้เข้าสู่เฟสของการ counter attack ผู้เล่นอย่างแคมเบโซถือเป็นตัวสำคัญในการรับบอลและผ่านบอลต่อ โดยผู้เล่นชาวอาร์เจนไตน์คนนี้มีการส่งบอลยาวที่ยอดเยี่ยม และมักมองหามิลิโตหรือเอโตที่จะวิ่งฉีกตัวขึ้นไปที่ริมเส้นด้านซ้าย รวมถึงไมคอนที่จะเติมเกมรุกอย่างดุดันขึ้นไปด้านขวานั่นเอง หรือในทางเลือกพวกเขามักจะส่งบอลต่อให้กับชไนเดอร์ ซึ่งเป็นคนที่สามารถพาทีมขึ้นไปข้างหน้าเองได้ ด้วยศักยภาพในด้านความเร็วและการเลี้ยงบอลผ่านที่ยอดเยี่ยมของเขา และมองหาการจ่ายบอลไปให้กองหน้าวิ่งทะลุขึ้นไปทำประตูได้นั่นเอง สิ่งที่จะพูดต่อมาก็คือการยืน formation แบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หลาย ๆ หน้าที่ของผู้เล่นนั้นยังคงเหมือนเดิม แต่ปรับตำแหน่งหรือผู้เล่นบางคนเพื่อความได้เปรียบในบางอย่าง โดยแพนเดฟจะเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นปีกซ้าย และเอโต้เนี่ยจะขยับไปยืนบริเวณปีกขวาแทน แคมเบโซจะยืนเป็น holding midfield ร่วมกับสแตนโควิชหรือเตียโกมอตตาโดยร่วมกันเล่นบิวอัพเกมขึ้นไปคล้าย ๆ เดิม แต่จะแตกต่างกันในช่วงพื้นที่สูงฝั่งซ้ายของสนามซาเนติที่ก่อนหน้านี้ได้รับอนุญาตให้เติมเกมรุกนั้นจะให้ความสำคัญกับเกมรับมากขึ้น บางครั้งเขาจะขยับไปเป็นหลัง สาม หรือในบางทีเขาก็ได้รับบทบาทให้ขยับขึ้นไปยืนเป็นตัวมิดฟิลด์เล่นร่วมกับแคมเบียโซ และตำแหน่งแบ็กซ้ายก็จะมีชิบูเข้ามารับหน้าที่แทน นอกจากนี้การเล่นแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีประสิทธิภาพในการตั้งรับเป็นอย่างมาก เพราะในการเล่นบอลยุโรปนั้นหลาย ๆ ทีมมักจะชอบจู่โจมที่ด้านกว้างของสนาม เช่นมีการ overlap ของฟูลแบ็กที่ริมเส้น แพนเดฟและเอโต้จึงต้องมีการเสียสละให้กับทีม โดยการตามประกบฟูลแบ็กของคู่แข่งเมื่ออยู่ในพื้นที่ฝั่งของตัวเอง นอกจากนี้ชไนเดอร์เองก็มักจะ drop ตัวลงมาช่วยเกมรับในแดนกลาง ทำให้ทีมมี formation แบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เป็นบล็อกที่เหนียวแน่นสำหรับเกมรับ เราจะเห็นสิ่งนี้ได้ชัดเจนในแมตช์ที่น่าจดจำของใครหลายๆคน อย่างแมตช์ที่ทีมอินเตอร์มิลานเอาชนะทีมต่างดาวอย่างบาร์เซโลนาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง ในรอบเซมิไฟแนลเลกแรกของปี สองพันสิบ โดยทางช่องขออนุญาตนำข้อมูลอธิบายการเล่นของเกมนี้มาจากมูรินโญ่โดยตรงผ่านคลิปสัมภาษณ์ของ Channel The Coach Voice รูปแบบการยืนแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในบางช่วงของเกม มูรินโญ่จะให้แพนเดฟขยับเข้ากลางมากขึ้น และให้เอโต้นั้นพยายามยืนชิดกับมิลิโต้พอสมควร และพยายามควบคุมหรือป้องกันกลางสนามด้วย shape diamond จากการวิเคราะห์ปัญหาของมูรินโญ่ ปัญหาที่ต้องเจอก็คือทีมงูใหญ่จะต้องรับมือกับอีบราฮิโมวิชในตำแหน่งกองหน้า ลีโอเนลเมสซี่ที่ตำแหน่งปีกขวา ซึ่งเมสซี่เองก็มีอิสรภาพมากมายในการเล่นในพื้นที่หลากหลายในเกมรุก แถมยังมีแดเนียล อัลเวส แบ็กจอมบุกที่ชอบเติมขึ้นหน้าอยู่เสมอเพื่อสร้างสถานการณ์ สองต่อหนึ่ง กับตัวแบ็กซ้ายของทีม การแก้ไขโดย basic ง่ายๆ ก็คือการที่ซาเนตินั้นจะต้องโฟกัสกับการประกบเมสซี่อยู่ตลอดเวลา ในยามที่เมสซี่ตัดเข้าในหรือเกิดพื้นที่ว่างตรงริมเส้น แพนเดฟคือคนสำคัญที่จะต้อง drop ตัวลงมาเป็นแบ็กซ้ายแทนเพื่อช่วยเกมรับของทีม นอกจากนี้ทีมงูใหญ่จะไม่ยอมปล่อยให้เมสซี่เล่นบอลคนเดียวในพื้นที่ระหว่างลายตรงนี้ได้ และในวันนั้นซาเนติ มอตตา แคมเบียโซ ช่วยกันสร้างคุกให้กับเมสซี่ และมีส่วนร่วมในการปิดพื้นที่ไม่ให้เด็กหนุ่มชาวอาร์เจนตินสร้างอันตรายได้ และต่อให้เมสซี่นั้นวิ่งฉีกตัวออกไปฝั่งซ้าย ก็ยังมีคนตามประกบเขาไปอยู่เสมอ และชไนเดอร์ก็ drop ตัวลงมาเพื่อสร้างความหนาแน่นในเกมรับให้ทีมได้อีกด้วย และแผนที่เอาไว้สำหรับทำลายบาร์ซ่านั้นก็คือการจู่โจมในช่วง transition และ counter attack ของทีมอินเตอร์นั่นเอง โดยในช่วง build up เกมของบาร์ซ่านั้น แบ็กซ้ายและขวาอย่างแม็กซ์เวลและอัลเวสมักจะเติมมาด้านกว้างและสูงอยู่บ่อยๆ และด้วยที่ทีมอินเตอร์นั้นให้แพนเดฟและเอโต้ลงมาช่วยป้องกันทำให้ตรงกลางแน่น บาร์ซ่าก็จะต้องบุกจากด้านริมเส้น ส่งผลให้พื้นที่ว่างด้านหลังแบ็กทั้งสองฝั่งนี้จะกลายมาเป็นพื้นที่หลักในการสวนกลับของทีมอินเตอร์ และผู้เล่นที่มีความเร็วหลายๆคนนั้นพร้อมที่จะจู่โจมไปทางพื้นที่ว่างตรงนี้เสมอ โดยประตูที่สองของทีมเกิดขึ้นเริ่มต้นจากมิลิโต้ที่วิ่งหลุดไปด้านพื้นที่กว้างฝั่งขวา พอกองหน้าคนนี้ได้บอลผู้เล่นอีก สองถึงสาม คนของทีมจึงวิ่งตามขึ้นมาเสริมในทันที และคนที่ทำประตูกลายเป็นแบ็คขวาอย่างไมคอนที่มีการวิ่งเติมที่น่าเหลือเชื่อขึ้นมาสร้างประตูออกนำให้กับทีมงูใหญ่นั่นเอง และนี่คือหนึ่งทีมที่คลาสสิกที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอล ทั้งในระดับอิตาลีและในระดับโลก ถือเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่น่าจดจำของกุนซือชาวโปรตุเกสและแฟนบอลทีมงูใหญ่อย่างแท้จริง ขอขอบคุณบทวิเคราะห์ภาษาอังกฤษจาก Channel Football Made Simple และ The Coach Voice ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Off The Ball ขอบคุณครับ